ตอนนี้ part 2เราก็ ไปที่เกาะนั้น ยิ่งเกียดเวลา41นาทีจริงเพิ่ม20นาทีได้ไหม วะ เฮ้ย เกือบกัดหลุดแล้วนะไง จะเล่นโดย จะพูดน้อยหน่อย นี่นั่นนะครับ เราจะเจอ นี่ เขาชื่อยิ่ง เขาชื่ออะไรนะ this man เขาจะตอบแทน ให้ได้ ไม่ได้จะตอบแทนอ่ะให้เราไปจัดการโจรปักโจรอ่ะ โจรอยู่ตรงไหน อยู่ตรงหน้าเกาะแฮกมากราคา จะว่าไปแล้ว เอาทีหนึ่ง เอากลัวเอาไอ้สัตว์ ทั้งเถอะ เราได้แข่งแล้ว แล้วก็ ไปที่ลานโจร โอ้โห เราได้ประกาศสงครามกับแชงตอนแรกเลย เมื่อกี้ โอ้โห นี่ครับรังโจรจะอยู่หน้าเกาะแมปม่านนะครับ ขอสู้ก่อนเลย เก็บเหรียญก่อน หลังจากที่เราฆ่าโจรสลัดเหล็กก็ไป ที่ชายคนนั้นว่า ลูกชาย ลิสแมน นานเลย เราได้ผลไฟแต่ช้าแต่รหัสที่สอง มีไฟฝนแสง คอสตูมโคโชคดี ว่ามีพาสามแน่นอน นี่นะครับ นี่พอเรา เสร็จภารกิจกับเขาเขาก็จะให้ นี่ครับ แสดงว่าเราประกาศสงครามกับบักแชงคูด แล้วก็ ไปที่เกาะปิงจังเกิลนะครับ มัน อุ้ยโทษที แป๊บนึงหน่อย แป๊บนึง ไม่เห็น เดี๋ยว เรา เอาอันนี้แปะลงไป แล้วเราจะแทงคูที่ ช่วย เฮ้ยแล้ว ได้ยังอีก ว้าย แก มีความคิดอยู่อย่างหนึ่งแข่งโคตรมันออกมาได้ไงวะ เอาเลยเพื่อนเอาเลยเยี่ยมกูจอด หลังจากที่เราทู่แท็กโคดได้ก็ได้ดาบแข่งของกับแข่งนะครับที่เหลือก็คือกับมัสเดอร์เลที่เราทำให้ครับ โอเคสำหรับวันนี้เราก็ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็วันนี้ จบเลยนะครับ เว